แล้วครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณนะครับ ได้ได้
ตรงนี้ต้องมือ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
แล้วครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
แสดงว่าเราทำตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ ได้มามามาจ้ะ สองสาม ครับสองสาม จ้ะ เอาได้ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ช่วยหน่อยครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ปีขึ้นเกกี่บาทขึ้นช่วยหน่อยครับ
อ๋อเนี่ย วัดวัดเลย
พี่ย้อยได้กับหลานเจ๊กันมา หลานเจ๊ครับพี่ย้อยได้รู้กันมาเร็ว เออ มาเออนี่ก็ได้ก็ได้มาได้กับหลานเจ๊
ไม่ไม่ได้ไปแล้ว
ต่อไปมาเลยครับ
ได้ได้ไปอ่ะคุณดูที่
มามามาเอากันเอาได้ก่อนมาลูกเดี๋ยวมีเบียร์แม่เราได้เอาลูกเบียร์มาตาได้ลูกเบียร์
เอามองกล้องนะครับ
ไอ้น้องอ๊อฟ
จบทีเดียวนี่คือ
ไอ้น้องอ๊อฟมันมันยบกันเลยน้องอ๊อฟปีก็ได้รู้เออก็ไอ้น้องเปิดเปิดไม่ดีครับเปิดไม่ดีต้องเรียนไหนไหม ต้องขอมือไว้นะ
เดี๋ยวน้องมาเร็ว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  เร็วเร็ว
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
เดี๋ยวครับดิ
มามา ถ่ายรูปหน่อยมาเนี่ยมือเบสมามามือเบสพี่แจ็คมา
เอาผมดูไม่ได้ คนนี้
ผมรู้ จำได้
ผมจำได้
ไอ้น้องอ๊อฟไปเรียกไอ้น้องอ๊อฟ
ผมก็ผมก็ผมก็เด็กผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้น้องอ๊อฟนี่มันไปเร็วมันไปเร็ว
เราไม่ยัดแต่ผมจะเต้นแต่แกอย่างล็อกเล็กเลยแบบอุ้ย
ตอนนี้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้น้องอ๊อฟไปได้เร็วไปตามไอ้น้องอ๊อฟตีเจ้าเจ้าเดี๋ยวไปตาม เอาเอาบีน้องอ๊อฟก่อนไม่ได้
เอาลูกก้อนเอาเอาก้อนเอาก้อน เร็ว
เอาครับหนึ่งสองสามครับ
ครับ
อีกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปตามให้
โอเคครับตรงนี้ได้
ยืนข้าไม่ต้องไม่ได้แล้ว ยืนข้าไม่ต้องไม่ได้
แล้วครับหนึ่งสองสามครับ
ไม่มองนี่
ครับครับหนึ่งสองสามครับ
ไอ้น้องมาบีบ้าก้อนตีมา
กลับเร็วครับกลับเร็ว
กลับเลยตู้ก็ไม่เยอะเดียวนี่ไม่
เกี่ยวรถมาเองนึงกลับเร็วแล้ว
ไม่ยกมือ มันรถมันมี นี่ก็อยู่มั้งคนอื่นคนอื่น
มือกล้องมือกล้อง
เออมือกล้องมามือกล้องมาร่องคนเลย
เอาได้พี่พี่จะได้ไปหมดกล้อง
มือเบสคนไหนเตามือเบสที่
ผมจบมือเบสต้องบอกเงินแกร้อยบอกเงินนี่ผมว่าขาแกร้อยนี่
เอาเมียมามันลบเลย ไอ้นบเมียมามันตรงเป็นเด้งเลย
ไม่เหมือนต้น
ผมมาผมมาผมรับหลังเบือนนู่นเลยนะ
ตัวล็อกผม
เอาได้แล้วเอาได้แล้วก็เดี๋ยวตัวตัวเอาได้ได้
มามาแกหวาไม่ได้หนูก็ได้มือกล้องก็ได้
มือกล้องมือกล้อง
มามาอู้
เอา
เอาดูนะไอ้ดูนะเดี๋ยวตู้มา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  เอา
บัง
บังบังเอาจ้ะไอ้ไหนบอกกูอยู่นี่ผมโอเค
เออจริงเป็นเองเลยเมียมา
เอาครับ เอาเลยไหมมีบ้าง
ไหนหัวลูกเอาก้อนเอาก้อน
เอาเลยไหมครับเอาเลยไหมครับ
ครับครับ
นับครับหนึ่งสองสามครับ อีกภาพครับ เกครับ
ขอบคุณมานะบีบีนะ
ครับครับ
ขอบคุณมานะ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ติดตามครับ
ขอบคุณมากครับบีบีครับ
ครับครับผมติดตาม
ผมติดตามอยู่ที่ตัวกันนี่
นี่นี่ฉันฉันไม่ต้องติดตามมือเพชรแล้วนะ เหลือไม่เลยมัน
ไม่อะไรแกจบแกมันร้อย
มันมันลบแล้วจะเลย ต้องต้องติดตามมือเพชรแล้ว รับแล้วจะเลยนะ
มาเดี๋ยวมันตัวนั้น
ไปถึงของคนโนนี่โนนี่ โนนี่โนนี่ ซึ่งเรานอนน้อย
โอ้จ้าบี
นอนนี่เดี๋ยวนี้แหละ
เนี่ยเที่ยวรถไปแล้ว
เป็นก่อน
เออซึ่งมันนอนนี่
โอเคครับ
เอาเลยครับตอนเรียนน้ำผมเรียนมัธยมเลยนะ
ผมไม่อยากคนนี้ไม่อยากคนนี้
เอาคนนี้คนนี้ก่อน
ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ ได้หัวรถ เดี๋ยวแรกได้ได้ได้หัวรถเอาเปิดดูน้องเปิดดูน้องตีเปิดดู
ได้บุญ
เดี๋ยวไม่ได้แค่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เปิดดูน้องตีไม่ได้เอาได้ได้
ไม่เด้อ
ไม่ได้
เควสเควสเลยวะเควส เควสเลยวะ
ไม่อ่ะเป็นเลยว่าคนเดียวกันไหม เออคนเดียวกันไหม คนหลักคนกันนี่นะ คนหลักคน
คนคนจะเล่นนี่
เนี่ยหนูว่าผมเดิน เออมาได้ดีนะมาเออมันไปขอไปน้อง
เออเออมามามาไม่ใช่ไม่ได้กันเลยมั้ง
เดี๋ยวได้เกจบไปน้อง
ได้กันเอาเอา
เกจบ
เป้มา เป้มามามาเป้
โอเครักไอ้น้องการ์ดนี่
โอเคครับนับครับหนึ่งสองสามครับ
โอเค
อีกครับครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่พี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป้มาครับ
ขอบคุณครับ
เอาเลยน้องครับ
เกวะเกวะ
เอาเลยขอบคุณครับ
ลงนี่
ครับปีก็คุณมาครับผม ขอบคุณมาครับปี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับครับ ยังไม่ชัดเลย ครับหนึ่งสองสามครับ อีกครับครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับได้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับได้ได้ได้
ต้นนมครับได้ไหม
ครับสองสาม ครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ขอเจ้าผมเล่น อ่า อย่าเล่นเจ้าวัดดูบีครับปัตตาลุงครับขอบคุณมากนะครับดีจ้าสวัสดีครับปีนี้ มาที่ไหนไปได้นี่บี
มาแม่ยืดโก้เลยโก้
มาวันเย็นอยู่เนาะมาจะไม่ขำ
มาแล้วใจมาพัดประชาเป็นไปปีตั้งนานเลย ได้กันไป
เจ้าไปลาวเจ้าวัด เออเจ็ดร้อยลูกโอเค
แล้วน้องไปกลางวันเดี๋ยวเราได้ข้าวไหม
ไม่จะวัดในกลางคืน
เราไปกลางวันได้ไม่คนรอ
กลางวันผมเป็นปัตตาลุง
ใช่ไหม
นั่นครับไปกลางคืน
เดี๋ยวเรารับกลับบ้าน
เลยเรา เดี๋ยววันโก้เราเปิดนูไอ้ต้านไม่ใช่
เปิดไปเลยเบ้
นี่บอกไปเลยฮะปิดตึงเลยเนี่ย
เรียกมาเป็นลักเลยนะหนูเฮ้ย
เอาไม้เอามาทีเดียวเลย
เอาไม่ได้ไม่ได้ออดละ
อ่าได้เลย
ไปดูได้เลยอ่ะ
ได้แล้วเราจะเรื่อง โอ้โอ้จ้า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  จ้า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  จ้าจ้า ดีขอบคุณมากนะ
ไปนี่กันไปนี่กันเร็ว
จ้าจ้าไม่แกอยู่ไหนมาได้รู้จ้า
พี่มานี่มาแล้ว
มาได้รู้ไปเร็วมาเร็ว
นั่งมาเลย
จ้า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 
พี่มานี่มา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 
เดี๋ยวแป๊บเดียวหนูเมื่อยังสองคน
มาค่ะน้องบ่าวเรา
พี่จ้าพี่จ้า
ไปนี่เรามันหนูคุยเฝ้านะ
มันกับฝั่ง
มันแหละ
โลกไว้นี่แหละ
ตัวน้องตัวไป
พี่ไม่สวัสดีครับ
มันถึงไหนมัน
พี่ไม่ไปเที่ยวภูเก็ตไม่มาน้องคุยเลยพี่ไม่
ไม่มาหนูคุยเลยนี่
พี่ไม่ไปเที่ยวภูเก็ตดูสวัสดีจ้าพี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอได้ตาขอได้ตา
เดี๋ยวนี้
นั่นแหละ เป็นเด็กดีนะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้าพี่จ๋าขอบคุณนะครับพี่เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ
ไอผีมีข้าวด้วยนะ
เนี่ยน่ะ
ตังของเงินที่ที่หนึ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ทุกคนพุ่งตรงเลย
ขอบคุณมาก
เจ้าวัดมาเชิญหนูคุยมามั่งอ่ะตึงต้นรับไอ้ของง้อตะวันนี้
กินดีจ้า
เอาตั้งผมเลยนี่ฝากดิกาเรียบร้อยสำหรับที่นั่งพฤติกา แกเป็นพระแกเลยก็เชิญ
ไม่ดีครับไปพี่ไม่เที่ยวภูเก็ตนะ อ๋อ พอดีเพชรน้องคุยไปกินข้าวที่ร้าน
เดี๋ยวปีเดี๋ยวปีมือปีไม่หรอก
พี่ไม่จะบอกว่าเป็นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยววัดเดี๋ยวเรียกให้
ใกล้จุกไม้ ได้พี่ไม่ครับได้เดี๋ยวเจอกันนะพี่นะได้พี่จ๋า
เอาบายบาย
จ้าเดี๋ยวคุยได้แป๊บ